ณบ้านขนมหวานแห่งหนึ่ง อืม coffee อืมฮะ อืม นี่มันเช้าหรือยังเนี่ย อุ๊ยกระดูกดังก๊อบเลย เอ๊ะ นี่มัน ไม่ใช่บ้านฉันนี่นาทำไมมีแต่ของกินเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่บ้านฉันอย่างนั้นเหรอ อะไรเนี่ย นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เมื่อเลล่าตื่นขึ้นมา เธอก็พบว่าเธอไม่ได้อยู่ในบ้านของเธออีกแล้ว แต่เธอตื่นขึ้นมาในสถานที่ที่มีแต่ของหวานแสนอร่อย แถมเป็นรสช็อกโกแลตทั้งบ้านเลยด้วย อะไรกันเนี่ย อันนั้นก็ของหวาน อันนี้ก็ของหวาน เฮ้ย ฉันว่าฉันคงเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลย เฮ้หรือว่าฉันจะฝันไปกันนะ แต่ว่าเรื่องนี้มันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะ บ้านช็อกโกแลต แม่มดกินเด็ก หรือว่าบ้านนี้จะมีแม่มดกันนะ แต่ตามนิทานที่แม่เคยเล่าให้ฟัง สุดท้ายแล้วแม่มดก็ตายนี่นา ฉันคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แต่ว่าช็อกโกแลตที่บ้านนี้มันน่ากินจริงๆเลย งั้นขอกินหน่อยแล้วกันนะ อร่อยสุดยอดไปเลย วิปครีมช็อกโกแลต อืมละมุนกลมกล่อมอะไรขนาดนี้นะ งั้นขอเดินสำรวจบ้านหน่อยดีกว่า เผื่อมีอะไรน่ากินมากกว่านี้ จะได้กินให้อ้วนไปเลย โอ้โห นี่มันสวรรค์ของเด็กอ้วนชัดๆเลยนะ เอ้ย ความสุขของฉัน จะกินให้หนำใจเลยอืมอืมอันนี้ก็อร่อย อันนั้นก็อร่อยอืม อืมอร่อยสุดยอดไปเลย อืมเดินไปดูตรงนู้นดีกว่าเผื่อจะมีอะไรน่ากินมากกว่านี้ <laughs> เลล่า เธอได้กินขนมในบ้านนั้นอย่างอร็ดอร่อย และจู่ๆเธอก็เดินไปพบกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังนั้น เอ๊ะ นั่นใครน่ะทำไมเขาสวยจังเลยล่ะ อย่างกับนางฟ้าแน่
อวาเดคาบลา
คือเสี่ยว
อวาเดคาบลา
เอ้ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยสวยแล้วเรากล้าได้ยังไงมาบุกรุกบ้านของข้า
นั่นใครเน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เจ้ามาจากเมืองใดกัน ข้าไม่คุ้นหน้าเจ้าเลยนะ แล้วทำไมถึงมาอยู่บ้านของข้าได้ล่ะอ่าคือว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ฉันจำได้ว่าฉันนอนอยู่ที่บ้าน แล้วจู่ๆก็โผล่มาที่นี่เฉยเลยนะคะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรฉันถึงมาที่นี่นะคะอ่าคือว่าฉันขออนุญาตถามนะคะ คุณคือใครเหรอคะทำไมถึงอยู่คนเดียวล่ะ ข้าคือใครเนี่ยเหรอ ข้าก็คือเจ้าหญิงแห่งเมืองช็อกโกแลต ข้ามีชื่อว่าคอโรไลน์แล้วเจ้ามีชื่อว่าอะไรล่ะ สาวน้อย อะไรนะ เจ้าหญิงเหรอ เออต้องพูดแบบไหนกันนะ เออหม่อมฉันมีชื่อว่าเลล่าเจ้าค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เลล่าค่ะ เออคือว่าเจ้าหญิงพอจะมีวิธีทำให้หม่อมฉัน กลับไปยังโลกของหม่อมฉันได้ไหมคะ อืมข้าว่ามันก็พอมีวิธีอยู่นะ แต่ว่าข้าว่าตอนนี้เจ้าควรจะพักผ่อนซะหน่อย เจ้าไปนั่งตรงนู้นก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะเอาน้ำมาให้เจ้าดื่มได้เลยเพคะองค์หญิง หลังจากนั้นเมื่อเลล่าได้คุยกับองค์หญิงแห่งเมืองช็อกโกแลต เธอก็รู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างยิ่ง ที่องค์หญิงจะช่วยเหลือเธอ ให้เธอกลับไปยังในโลกของเธอ เดี๋ยวเจ้านั่งรอข้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปเอาน้ำมาให้เจ้าดื่ม เมื่อเจ้าหญิงคาโรไลน์พูดเสร็จ เจ้าหญิงก็ได้ไปเอาน้ำมาให้เลล่า โดยที่นางได้ไล่เวทเข้าไปในน้ำนั้น
Avada Kedavra.
คือเสีย เจ้าคงไม่รอดแล้วล่ะ หนูน้อยเลล่า ขอโทษที่ให้รอนานนะจ๊ะ น้ำนี่เป็นน้ำที่ข้าเก็บมาจากเขาแห่งหนึ่ง เป็นน้ำที่มีพลังมหาศาล กินแล้วจะรู้สึกมีพลังขึ้นมาเลยแหละ ขอบคุณมากเลยนะคะเจ้าหญิง ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจงดงาม สมกับเป็นเจ้าหญิงมากเลยเพคะ และแล้วเลล่าก็ได้ดื่มน้ำนั้นเข้าไป หลังจากนี้มันอาจจะเกิดบางอย่างที่เลวร้ายกับเลล่าก็ได้ มันอาจจะทำให้นางไม่ได้กลับไปยังโลกของนาง และอาจจะไม่ได้เจอแม่ตลอดไป เฮ้ย ทำไมฉันรู้สึกว่ากินน้ำนั้นแล้วมีพลังขึ้นมาเลยแฮะ แต่ว่าบ้านของเจ้าหญิงตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยอะงั้นขอเดินสำรวจหน่อยละกันนะ อยู่ๆเลล่าก็เดินมาเจอเครื่องดนตรีเครื่องหนึ่ง ที่เธอเคยเล่นในสมัยก่อน นั่นมันทำให้เธอหวนคิดถึงอดีต ที่เธอเล่นดนตรีเครื่องนี้ เธอเป็นคนที่เล่นดนตรีได้เพราะมากๆ เธอจึงคิดที่จะเข้าไปลองเล่นดนตรีเครื่องนั้น แล้วอยู่ๆก็เกิดบางอย่างขึ้นกับร่างกายของเลล่า เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมมันมึนหัวเวียนหัวไปหมดเลยล่ะ ใช่สิ เราต้องเรียกเจ้าหญิง เจ้าหญิงเพคะ ช่วยหม่อมฉันด้วยค่ะ แล้วทันใดนั้น จู่ๆร่างกายของเลล่าก็ได้กลายเป็นหนูตัวจิ๋ว <laughs> ยาของฉันนี่มันสำเร็จทุกครั้งจริงๆเลย <laughs> ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะจ้าสาวน้อยเลล่า ฉันจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ให้อวบอ้วน <laughs> เพราะข้าจะได้กินให้อิ่มอร่อยยังไงล่ะ <laughs> เจ้าหญิงคาโรไลน์หัวเราะอย่างสะใจที่เห็นเลล่าในสภาพนั้น และเธอก็ได้เสกกรงมาครอบคลุมร่างกายของเลล่าเอาไว้ เพื่อไม่ให้เลล่าหลบหนีไปได้ ในเมื่อแกเข้ามาในเมืองของฉัน แล้วฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองนี้ แกก็ต้องตาย เลล่า ก่อนที่คาโรไลน์จะเจอเลล่า คาโรไลน์นั้นได้ถามกระจกวิเศษว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในเมืองช็อกโกแลตแห่งนี้ แน่นอนว่าต้องเป็นข้าใช่ไหมล่ะ ผิดแล้วล่ะท่าน คนที่งามที่สุดในเมืองนี้ก็คือ หนูน้อยที่มีชื่อว่าเลล่า น้อย ใครหน้าไหนก็ห้ามสวยกว่าข้า ข้าจะต้องฆ่านางให้ได้ นางเลล่า เจ้าจะได้ตายอย่างทรมานแน่นอน เจ้าหญิงคาโรไลน์โมโหอย่างมาก กับสิ่งที่กระจกวิเศษกล่าว ว่านางไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองนี้ นางจึงวางแผนที่จะฆ่าเลล่าอย่างทรมานที่สุด เพราะนางเป็นแม่มดที่ชั่วร้ายยังไงล่ะ